สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Salaryman Podcast นะคะ อยู่กับเลน่าค่ะ
และผมเตต้าครับ
พี่ตาต้าคะ
ครับ
มีเรื่องที่คุยกับเพื่อนผู้หญิงในออฟฟิศแล้วเป็นประเด็นร้อนแรงมากเลยค่ะ
ครับผม
คือเรื่องการเงินตอนมีแฟนค่ะ เพื่อนคนนึงก็บอกว่าเป็นแฟนกันแล้วก็ต้องแชร์กันทุกอย่างสิ
อืม
เงินต้องรวมกระเป๋า แต่อีกคนก็เถียงเลยค่ะว่าไม่ได้ เรื่องเงินไม่เข้าใครออกใคร ต้องแยกกระเป๋ากันเด็ดขาดเถียงกันไม่จบเลยค่ะ
ครับ ฮะ
เลน่าเลยอยากรู้ว่าในมุมมองของนักวางแผนการเงิน แบบไหนคือวิธีที่ถูกต้องกันแน่คะ
เป็นประเด็นคลาสสิกที่ไม่มีคำตอบว่าแบบไหนถูกหรือผิดที่สุดครับเลน่าแต่มันมีคำตอบว่าแบบไหนเหมาะสมกับคู่เราที่สุด ซึ่งการจะหาคำตอบนั้นได้เนี่ย มันต้องเริ่มต้นจากการพูดคุยกันก่อนครับ การคุยเรื่องเงินกับแฟนไม่ใช่เรื่องน่าอายหรือน่าทะเลาะกัน แต่มันคือการกางแผนที่เพื่อออกแบบอนาคตร่วมกันครับ
กางแผนที่เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ แล้วทำไมการคุยเรื่องนี้ถึงสำคัญขนาดนั้นคะ
เพราะจากผลสำรวจของสถาบันการเงินและสถาบันครอบครัวหลายแห่งทั่วโลก พบว่าปัญหาเรื่องเงินคือสาเหตุอันดับต้นๆของการทะเลาะเบาะแว้งและเลิกราของคู่รักเลยครับ
อืม
การคุยกันตั้งแต่เนิ่นๆ คือการสร้างความไว้วางใจ และทำให้แน่ใจว่าเรือของเราสองคนกำลังพายไปในทิศทางเดียวกันครับ
โอเคค่ะ งั้นพอเราตัดสินใจจากกางแผนที่คุยกันแล้ว เราควรจะเลือกวิธีการจัดการเงินแบบไหนดีคะ ที่เห็นคนนิยมใช้กันมีแบบไหนบ้าง
จากข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญสามารถแบ่งรูปแบบการจัดการเงินของคู่รักได้เป็น 3 โมเดลหลักๆ ครับ
อืม
โมเดลที่ 1 คือโมเดลที่นิยมที่สุดในปัจจุบัน คือกระเป๋าใครกระเป๋ามัน และกระเป๋ากลางครับ yours mine and ours
อธิบายหน่อยค่ะ มันทำงานยังไงคะ
คือเราสองคนยังคงมีบัญชีส่วนตัวของตัวเองสำหรับใช้จ่ายเรื่องส่วนตัวช้อปปิ้ง งานอดิเรกหรือให้ครอบครัว แต่อีกด้านหนึ่ง เราจะเปิดบัญชีกองกลางขึ้นมาอีกหนึ่งบัญชี แล้วตกลงกันว่าจะใส่เงินเข้าบัญชีนี้คนละเท่าไหร่ทุกเดือน เพื่อใช้จ่ายสำหรับค่าใช้จ่ายร่วมกันทั้งหมด เช่น ค่าเช่าห้อง ค่าน้ำค่าไฟ ค่าอาหาร หรือเงินออมเพื่อไปเที่ยวด้วยกันครับ
แบบนี้ดูดีจังเลยค่ะ มีอิสระส่วนตัวด้วย
อืม
แต่ก็มีเป้าหมายร่วมกันด้วย
ใช่ครับ
แล้วแบบอื่นล่ะคะ
โมเดลที่ 2 คือรวมทุกอย่างไว้ที่เดียว หรือ all in คือการนำรายได้ของทั้งสองคนมารวมกันในบัญชีเดียว แล้วใช้จ่ายทุกอย่างจากบัญชีนั้น ทั้งค่าใช้จ่ายส่วนรวมและส่วนตัว
แบบนี้ข้อดีคือโปร่งใสมาก แต่ข้อเสียก็คืออาจจะทะเลาะกันง่าย ถ้าอีกคนรู้สึกว่าอีกคนใช้เงินส่วนตัวเยอะไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ส่วนโมเดลที่ 3 คือต่างคนต่างรับผิดชอบ หรือ separate but equal คือไม่มีบัญชีกองกลางเลย แต่ตกลงกันชัดเจนไปเลยว่าใครจะรับผิดชอบบิลอะไร เช่น เธอจ่ายค่าเช่าห้องนะ เดี๋ยวเราจ่ายค่าน้ำค่าไฟกับค่าของใช้ในบ้านเอง แบบนี้เป็นต้นครับ
มีให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ
ใช่ครับ
พอเราเลือกโมเดลที่ชอบได้แล้ว เราควรจะเริ่มคุยอะไรกับแฟนเป็นเรื่องแรกคะให้การคุยเรื่องเงินครั้งแรกมันราบรื่นที่สุด
ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้จัดเดทคุยเรื่องเงินครับ ไม่ใช่การสอบสวนนะครับ <laughs> แต่ว่าคือการนัดคุยกันสบายๆ อาจจะที่คาเฟ่ โดยมีหัวข้อที่ต้องคุยกันให้ครบ 4-5 เรื่องครับ
มีหัวข้ออะไรบ้างคะ
1. ทัศนคติเรื่องเงิน เราเติบโตมาแบบไหน เป็นสายประหยัดหรือสายใช้จ่าย เพื่อที่จะให้เข้าใจพื้นฐานของกันและกัน 2. สถานะการเงินปัจจุบันต้องโปร่งใสต่อกันครับ มีรายได้เท่าไหร่ มีทรัพย์สินอะไร และที่สำคัญคือ มีหนี้สินอะไรบ้างครับ 3. เป้าหมายร่วมกัน เราอยากไปเที่ยวไหนปีหน้า อยากเก็บเงินดาวน์คอนโดในอีก 5 ปีไหม อยากเกษียณตอนอายุเท่าไหร่ครับ และ 4. ตกลงเลือกระบบ คือการเลือกโมเดลการจัดการเงิน1ใน 3 แบบที่เราคุยกันไปแล้ว และกำหนดงบประมาณร่วมกันครับ
เป็นการจัดเดทที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะสรุปแล้วไม่มีวิธีจัดการเงินแบบไหนที่ดีที่สุด
ใช่ครับ ใช่
แต่มีแต่วิธีที่เหมาะสมกับคู่เราที่สุด
ใช่ค่ะ
ที่จะหาเจอได้ก็ต่อเมื่อเราเปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมา
ถูกต้องครับ เรื่องเงินไม่ใช่บททดสอบความรักครับ แต่การคุยเรื่องเงินต่างหาก คือบทพิสูจน์ของความเป็นทีม และความเคารพซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นรากฐานของชีวิตคู่ที่สำคัญกว่าเงินทองเสียอีกครับ
เป็นบทสรุปที่ลึกซึ้งมากเลยค่ะ
ครับผม
และก่อนจะจากกันไปวันนี้เลน่าก็ยังมีคำถามฝากให้คุณผู้ฟังและก็คู่รักทุกคนได้ลองกลับไปคุยกันดูนะคะ
เชิญเลยครับ
ลองจินตนาการว่าชีวิตคู่ของเรา คือบริษัทที่เราสร้างขึ้นมาด้วยกันสองคน แล้วถามตัวเองว่า วันนี้เราได้เปิดประชุมบอร์ดบริหาร เพื่อพูดคุยถึงเป้าหมายและสถานะทางการเงินของบริษัทเราแล้วหรือยังคะ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
สำหรับถ้าชื่นชอบเนื้อหาที่ทั้งสนุกและมีสาระแบบนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Salaryman Invest ของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดี ๆ ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ